สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายนะฮะ เย้ นะฮะขั้นแรกนะฮะก็ทำอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปั่น จับจบไปแล้วฮะกับการออกกำลังกายของผมนะฮะ <laughs> อะไรวะ